เลย เห็นไหมนะครับ นี่ ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนนี่นะครับ
ว40ช่วงบริเวณซอยด้านข้างตลาดหนองปรือ
ครับเราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ชื่อเป็นเสาวิทยุติดรถติดบ้านนะครับ หรือว่า ติดวิทยุ มือถือนะครับ ชื่อว่า FrankTech LN-14UV นะครับ ใช้ความได้ทั้งความถี่ได้ทั้ง U และ V นะครับ ความถี่ได้ตั้งแต่ 134 VHF ได้แต่ 134 ถึง 174 นะครับ แล้ว UHF ได้ 245 246 นะครับ แล้วก็ UHF 400 ถึง 520 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เป็นเสาขนาด เป็นเสาที่สามารถเป็นขั้วPL 259นะครับ PL 259 PL 259สามารถต่อขั้วเนี่ย ตรงนี้จะแถมมาให้นะครับ ต่อขั้ว PL 259ใส่ตรงนี้ไปนะครับ ใส่ไป เนี่ยหมุนนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ 60 เซนนะครับ 60 เซน อยู่ประมาณ 60 เซนนะครับ เห็นไหม ประมาณ 60 เซนนะครับ ประมาณ 60 เซน ถ้าต่อขั้วไปอีกก็รวมเป็น 60 เซน แต่อยู่ที่ 58 เซนนะครับ ก็สามารถต่อขั้ว ตรงนี้ใส่ก้างปลายากิได้นะครับ ใส่ก้างปลายากิ นะครับ ใส่ก้างปลายากิได้ เอาไว้สำหรับติดรถยนต์นะครับ แม็กซิมัมสูงสุดกำลังวัตต์ได้ 200 วัตต์นะครับ สูงสุดได้ 200 วัตต์นะครับ 200 วัตต์กำลังส่งอยู่ที่ 10 เดซิเบลนะครับ 10 เดซิเบลVSWR อยู่ที่ประมาณ 1.31 ถึง 1.5 นะครับ ตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าผมจะต่อกับขั้ววิทยุสื่อสารมือถือนะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ขั้วตัวนี้ไปนะครับ เป็นขั้ว BNC ใส่เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเป็นขั้วเรียกว่าขั้ววิทยุ รถติดรถนะครับสำหรับเสาติดรถนะครับ ก็คุณใส่ขั้ว PL 259 ไปนะครับ อันนี้ผมจะใส่ขั้ว BNC ใส่ไปนะครับ ตัวนี้ ใส่ แล้วใส่ตัว หนวดกุ้ง เพื่อสำหรับรับสัญญาณได้รอบทิศทางนะครับเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเอาต่อกับวิทยุสื่อสารทั่วไปนะครับ โดยใช้ความถี่ 159 นะครับ ผมจะ เนี่ย เสียงชัดเลยนะครับ มาแล้ว รอบทิศทางเนี่ย นะครับ เนี่ยมาชัดเลยนะครับ พอมาเนี่ยเสียงชัดเลยนะครับ แรงมาก ผมกดส่ง เนี่ย เนี่ยนะครับเห็นไหมผมกดส่ง เนี่ยเห็นไหม นี่ นะครับ เนี่ย อ่ะ ถ้ากดส่งเสาตรงนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมหลอดไฟออกนะครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย นี่นะครับ นี่ นะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม แสงออกนะครับแสงออก นี่เห็นไหม เนี่ย แสงออกชัดเลย เห็นไหมนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันครับ นี่นะครับ กดมาแสงออกนะครับเห็นไหมคุณเห็นแสงไหมเนี่ย เห็นแสงไหมนี่ นะครับกดมาเนี่ยครับ แสงแรงนะครับแสงแรงพอสมควรนะครับ นี่ นะครับ กดมานะครับอ่ะกด นี่ กด นี่เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม นี่พอแตะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาทดสอบการติดตั้งเสานะครับการติดตั้งเสาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับคุณสามารถใส่วิทยุ มือถือได้หรือว่าวิทยุติดรถหรือว่าวิทยุติดบ้านได้นะครับนี่คือการสาธิตตัวเสา FrankTech LN14UV Antenna นะครับก็จะติดตัวกระจาย เรียกว่าก้างปลาอย่างนี้ครับติดมาอย่างนี้แล้วก็ต่อสายลงมานะครับต่อสายลงมาเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อสายปุ๊บเนี่ยคือลักษณะตัวเสานะครับ ก็คือลักษณะตัวก้างปลาตรงนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพในการรับสัญญาณ ของวิทยุได้ดีขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะแถมตัวนี้ก็จะแถมนะครับแถมกับตัวเสานะครับ คือตัวนี้เป็นการสาธิตนะครับว่าสาธิตว่า มันติดตั้งยังไงนะครับถ้าสมมุติว่านี่นะครับนี่ นะครับ ดูลักษณะ การติดตั้ง ถ้าคุณไปใส่กับรถยนต์นะครับคุณก็ต้องมีตัวคีบตรงนี้นะครับติดกับรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็ต่อสายลงมานะครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ทดสอบนี่ทดสอบนี่นะครับสัญญาณก็ประมาณนี้ ก็เป็นการนี่นะครับ ตัวเสานะครับนี่ ตัวเสา FrankTech LV14UV นะครับตัวนี้เป็นเสาที่เป็นเสาติดรถติดบ้านนะครับสำหรับวิทยุสื่อสารมือถือได้ด้วยนะครับเครื่อง mobile ตัวใหญ่ไม่เกิน100 วัตต์ตัวนี้สำหรับใส่วิทยุมือถือที่เป็นวิทยุมือถือนะครับข้อต่อมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ใส่มาอย่างนี้ ถ้าคุณไม่ใส่ก้างปลาคุณก็สามารถถอดออกมาได้นะครับตัวนี้ ถอดออกมาได้ใส่มาได้นะครับ สามารถใส่กับวิทยุมือถือนะครับวิทยุมือถือใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ท่านดูใส่ไงปุ๊บผมมีวิทยุตัวนี้ใช่ไหมครับใส่เข้าไปปุ๊บนี่ นะครับนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ เป็นสำหรับวิทยุมือถือนะครับ นี่ ว่าต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสามารถกดได้ใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถ ใช้ เรียกว่าสามารถใช้งานกับวิทยุสื่อสารทั่วไปได้นะครับอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมนี่ นะครับ หรือว่าส่งแรงนะครับใช้งานวิทยุโมบายเสาใหญ่แต่เสาใหญ่พอสมควรนะครับแต่การรับส่งดีนะครับนี่นะครับก็จะสาธิตให้ท่านดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ทดสอบนี่ครับเห็นไหม นี่ทดสอบ ความดังความชัดเจนเปลี่ยน ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนนี่นะครับ ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน นี่นะครับก็ ผมจะทดสอบ ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนนะครับ ทดสอบ ความดังความชัดเจนเปลี่ยนนี่ ก็ประมาณนี้นะครับตัวเสาก็เป็นลักษณะ
Zero Hotel Mike Yankee ครับ
นิดหนึ่งครับมี สภาพน้ำจากกาญจนาภิเษกนะฮะ ขึ้นล่องนะฮะ จากทวีสุขสวัสดิ์ถึงแยก340เนี่ยมีไหมฮะ
ที่สุขสวัสดิ์หัวน้ำ ถนนกาญจนาหัวน้ำจะอยู่ใต้ต่างระดับกระปะพฤกษ์กาญจนา นะครับ แล้วจะเจอน้ำจริงๆก็คือข้าม ต่างระดับเพชรเกษมกาญจนา ตรงนั้น ยังมีระดับน้ำสูงอยู่ครับ
พอมีระดับไหมครับระดับ
ครับต่ำสุดที่30ครับ เมตร20ครับ
32เปลี่ยน
32
ไม่312746 312746เลขไมล์125เปลี่ยน
32ว25รับผู้บาดเจ็บว40ซอยด้านข้างตลาดสดหนองปลือ1936
เลขไมล์31
กู้ภัย431เบื้องต้นรถชนิดใดเป็น ว40ช่วงบริเวณซอยด้านข้างตลาดหนองปลือ ยนต์เสียหลักพลิกคว่ำด้วยตนเองบาดเจ็บชายหนึ่งรายอยู่ในการมึนเมาสุรา เหลือเบื้องต้น 1939
มาเราพอบางแล้วผม
14 เลิกว10ที่เกิดเหตุต่างระดับกระทิงลายบริ หญิงรายนำส่งโรงพยาบาลบางละมุง สว่างบริบูรณ์19 4
ที่เกิดเหตุแล้ว
ข้อความ6 11 9 4 1 10ที่เกิดเหตุ19 4
20สนค101สนค4ความร่วมมือ ในการ งดการขาดการลา ด้วยดีเช่นที่เคยผ่านเสมอ
2 43 32
125 รพ
เจ็บชายหนึ่งราย นำไว้15 รพบางละมุง1953
ร่างกายครับ เชิญประเด็นต่อ จักรยานยนต์ว40เรื่องตัวเองคิ้วขวาฉีกขาด
43 28เลิกว10ที่เกิดเหตุ1954
คุณเชื่อไหมอย่างที่ครับ จริงๆก็คือข้าม ต่างระดับเพชรเกษมกาญจนา จะยังมีระดับน้ำสูงอยู่ครับ
พอมีระดับไหมครับระดับกี่เซนฮะ
ครับต่ำสุดที่30ครับ สูงสุด1 เมตร 20ครับ
ขอบคุณครับ 3ครับ